ธรรม เห็นธรรม สักว่าธรรม เห็นธรรมสักว่าธรรม เห็นธรรมสักว่าธรรม เห็นธรรมสักว่าธรรมเพราะว่า ธรรมทั้งหลายนะครับธรรมทั้งหลายนั้น ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อจิตสงบนะครับก็เห็นธรรมเกิด เห็นธรรมเกิดก็สักว่าธรรม ธรรมนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่การเห็นธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล อกุศล สุขทุกข์ นะ ที่ทำให้เกิดสุขทุกข์ธรรมอกุศลที่ทำให้เกิดทุกข์ธรรมที่เป็นกุศลทำให้เกิดสุขหรือว่าอัพยากตธรรมธรรมเป็นกลางๆ ที่ทำให้เกิดความไม่สุขไม่ทุกข์ ธรรมเหล่านี้เมื่อจิตสงบแล้วก็จะเห็นธรรมเห็นธรรมถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมก็คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นนิโรธเห็นมรรค เห็นธรรมสักว่าธรรมนะครับไม่ยึดธรรม เพราะธรรมเหมือนการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ ความจริงของสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อเรียนรู้รับทราบตามความเป็นจริง ในสังขารและธรรมทั้งหลายแล้ว ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางนะครับก็เลยไม่ ฟุ้งซ่านไม่เดือดร้อนกับธรรมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นตลอดวันตลอดคืนทุกขณะ ทั้งหลับและตื่นทั้งวันและคืน ธรรมเกิดทั้งในความฝันและ เสมือนจริงและชีวิตจริง เพราะธรรมนั้นไม่มีตัวตนนะครับแต่ว่าผู้ที่มี จักษุ นะครับคือญาณปัญญามีความสว่างสงบบริสุทธิ์ ก็จะมองเห็นความเป็นไปของธรรมทั้งหลาย ที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับตลอดวันตลอดคืน ธรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงมีความไม่คงที่ไม่คงทน ธรรมที่เป็นทุกข์ นะครับ เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนที่ควบคุมบังคับ มันไม่ได้ เมื่อเราเห็นธรรมสักว่าธรรมก็ไม่ยึดธรรม ก็แล้วแล้วไปทุกขณะ ไม่ไปสำคัญมั่นหมายไม่ไปจับไปจองไปสัญญาไปครอบครองธรรม ที่เกิดขึ้นทั้งที่ดีและไม่ดีกุศลและอกุศล ทั้งสุขและทุกข์ทั้งที่เป็นชอบใจและไม่ชอบใจ ธรรมทั้งหลายนั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แต่ในธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้นถูกสมมุติ เอาว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา แยกแยะแยกย่อยเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นธรรมทั้งหลาย ทั้งโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรม เมื่อเห็นธรรมสักว่าธรรมนะครับก็ไม่ติดธรรมไม่ยึดธรรม เป็นการให้ธรรมนั้นเหมือนลมหายใจเข้าออกนะครับเมื่อเราจิตสงบเราจะเห็นลมหายใจเข้าออก เข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจเคลื่อนออกก็สักว่าลมหายใจ ลมหายใจนั้นมีเหมือนไม่มีเกิดและดับเจริญและเสื่อมมีและหายไป ลมหายใจนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา นะครับเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ธรรมะก็เหมือนกันเป็นเพียง ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับตลอดวันตลอดคืน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขานะครับเมื่อมองเห็นอย่างนี้นะครับเห็นธรรมสักว่าธรรมก็เหมือนเห็นลมสักว่าลมเห็นดินสักว่าดินเห็นไฟสักว่าไฟเห็นอากาศสักว่าอากาศ เห็นวิญญาณสักว่าวิญญาณเห็นธรรมสักว่าธรรม ก็เป็นเพียงสักว่าธรรมนะครับ เห็นธรรมสักว่าธรรมได้ฟังธรรมก็สักว่าธรรมได้ยินธรรมก็สักว่าธรรมนะครับได้พูดธรรมก็ธรรมก็สักว่าธรรม นะครับได้กำหนดธรรมเพ่งธรรมพิจารณาธรรมระลึกธรรมจำธรรมได้อยู่กับธรรมก็สักว่าธรรมมีธรรมก็สักว่าธรรม เพราะธรรมทั้งหลายนั้นเป็นสมมุติเขาเรียกว่าสมมุติ นะครับเมื่อธรรมทั้งหลายเห็นธรรมสักว่าธรรมก็ไม่ ยินดีพอใจเพลิดเพลินหมกมุ่นยึดติดในธรรมคือความเกิดแก่เจ็บตาย นะครับคือความทุกข์คือตัณหาคือนิโรธคือมรรค เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้น นะครับมันเป็นเพียงสภาวะ นะครับไม่มีสัตว์บุคคลอยู่ในนั้นมีแต่ความว่างเปล่า นะครับ ก็เลยสักว่าธรรม แต่ปุถุชนผู้หลงธรรมทั้งโลกียธรรมและโลกุต